สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลเป็นนี้คนขายมีกล้ามค่ะเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะแต่งชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ๆเป็นชุดแต่ง Victor V1 นะคะ แต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นกระจังหน้ารุ่นเรนดอลนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็ดูแบบพรีเมียมสุดๆเลย รับกับตัวรถที่เป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้ เป็นรุ่น Everest Sport บวกออปชันนั่นเองนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,565,000 บาทค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมทีละจุดเลยนะคะว่าคันนี้น้ำตาลเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าของเราเลยค่ะไฮไลท์ของเราเลยนี่เลยค่ะ กระจังหน้าเรนดอนนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมเขาจะมีไฟหรี่สองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟหรี่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เป็นแสงสีส้มเนาะแล้วก็ตัดแถบด้วยสีฟ้าตัดกับสีแดงแบบนี้ค่ะพี่ๆนี่เห็นไหมเอกลักษณ์ของกระจังหน้าตัวใหม่รุ่นใหม่เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยเนาะมองแล้วแบบมันสะดุดตามากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็อะคริลิกฝากระโปรงเนี่ยก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตเนาะด้านหน้าค่ะ น้ำตาลครอบไฟหน้าก็ไปนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวสเกิร์ตหน้าค่ะ สเกิร์ตหน้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตหน้าของชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น V1 นะคะพี่ๆก็คือเราครอบเข้าไปนะ โดยที่กันชนเดิมของเขาเนี่ยยังคงอยู่จุดเดิมเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ก็คงใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยพี่ๆรวมไปถึงนะคะตัวกล่องเรดาร์นะคะ ที่ทำงานคู่กับเซ็นเซอร์หน้ากระจกรถนะคะ ช่วยในเรื่องระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go นั่นเองนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเราต้องบวกออปชันเข้ามา 58,000 บาทนะคะ ถึงจะได้ออปชันตัวนี้เข้ามา รวมถึงกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ ที่อยู่ในออปชันความปลอดภัยที่เราเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะเดี๋ยวน้ำตาลมาชมด้านข้างตัวรถบ้างนี่ค่ะ ซุ้มล้อค่ะพี่ๆเป็นซุ้มล้อของชุดวิกเตอร์ค่ะทำเป็นสีดำเงาแบบฟันเฟืองแบบนี้เลย มาชมไฮไลท์ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างนะคะคันนี้คือรถเดิมๆเลยนะ ไม่ได้ยกความสูงเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ใส่ยางเป็นยางดีเซนติดอก AT ก็คือ all terrain เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนนกันไปเลยค่ะ ซีรีส์ยางที่ 275 55 ขอบ 20 ค่ะพี่ๆรับกับแม็กหล่อๆเท่ๆแบบนี้สีดำเงาก้านวายนะคะ เป็นแม็กของ A Vampire นั่นเองค่ะ ขอบ 20 นะคะพี่ๆบอกเลยว่าถ้าพี่ๆอยากได้แบบไม่ค่อยล้นเยอะจากซุ้มเนาะก็แนะนำเป็นยางตัวนี้แล้วก็แม็กออฟเซ็ตศูนย์แบบนี้เลยค่ะ มาชมด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างก็กล้อง 360 องศานะคะ ที่เพิ่มออปชันความปลอดภัยเข้ามานั่นเองเนาะ บันไดข้างเนี่ยก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย เบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วสีด้านฟิล์มกันสาดข้าง ราวหลังคาก็ติดตั้งไม่ติดตั้งดีราวหลังคามาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มาชมด้านหลังกันต่อ ด้านหลังครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายก็ไฟท้ายแบบ Full LED Signature แบบนี้อยู่แล้วสำหรับในรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะพี่ๆแล้วก็ติดตัวสปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็คือมาในชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เพิ่มแบบความสปอร์ตของตัวรถด้านหลังมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนสเกิร์ตด้านหลังค่ะ นี่เลย ก็คือครอบเข้าไปเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง แต่ว่าเลือกปลายท่อเป็นปลายท่อเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นสีเนาะเป็นสีโครเมียมนะคะพี่ๆซึ่งที่จริงอ่ะพี่ๆสามารถเลือกได้เนาะมีปลายท่อแบบ infinity ปลายท่อเหลี่ยมเพิ่มความสปอร์ตแบบนี้ก็เลือกได้เลย เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด ก็คงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมภายในรถนะคะสำหรับรุ่น Everest Sport กุญแจเนี่ยเขาเป็นกุญแจ keyless เนาะสอดมือปุ๊บเปิดประตูได้เลยนะคะ นี่เลย ภายในนะคะ สิ่งแรกเลยเบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้ค่ะ สามารถปรับเบาะได้ถึง 8 ทิศทางค่ะ มาพร้อมตัวดันหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็เขียนโลโก้ตรงหัวเบาะว่าสปอร์ตเนาะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลย นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขับรถช้าพวงมาลัยจะเบานะคะ อย่างที่บอกมีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางอัปเกรดจาก 10.1 นิ้วเป็น 12 นิ้วค่ะพี่ๆ แล้วก็แท่นชาร์จ wireless มีมาให้แล้ว ส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด ให้กำลังแรงม้า 170 แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้ว โหมดการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดนะคะพี่ๆ ก็ถุงลมทั้งหมด 7 ใบกันเลยทีเดียวนะ บอกเลยว่าความปลอดภัยนี่เพียบเลย แล้วก็แต่งออกมาแบบหล่อๆแบบนี้เลย แต่งได้ตั้งแต่เอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นตัวเทรนเลยนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดโทรหาน้ำตาลเลยค่ะ ที่เบอร์ 080 711 8244 เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลย น้ำตาลมีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้าน แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย